สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวแกะกล่องเครื่องตัดหญ้าช้าง AP นะครับ สั่งจากแอป Shopee ครับ กับลด 25% ลดคืนเงิน คืนคอย 25% สั่งจาก Shopee นะครับ คืนคอย 25% ช่วงวันที่ มันจะมีช่วงที่เขาคืนคอยนะครับ ก็จะมีวันอังคารครับ คืน 25% คืนคอย ใช้แทนเงินสดเวลาซื้อของครับ จะเป็นส่วนลดให้ ยี่ห้อนี้เพิ่งลองสั่งมาครั้งแรกนะครับ เป็นช้าง AP รุ่น AP BC 350 ครับ เป็นเครื่อง 4 จังหวะครับ ตรงกับ GX 35 ครับ เทียบรุ่นกับทรง GX 35 นะครับ พร้อมหางครับ ตัวนี้อยู่ที่ 2,000 ต้นๆครับ แล้วก็คืนคอย 25% รวมส่งก็ 2,000 ต้นๆครับ ยี่ห้อนี้ เราจะมาแกะกล่องดูครับ ว่าภายในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราตั้งกล้องกันนะครับ ชีด ดูสิว่าภายในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง อุปกรณ์ภายในมันจะเสียหายไหมกับการขนส่งด้วยนะครับ สั่งของออนไลน์ กล่อง ตรงนี้มันขาดนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ แยกชิ้นส่วนออกจากกันก่อนครับ สองชิ้น กล่องยับนิดนึงครับกล่อง เราจะมาดูตัวไหนก่อนดีเอ่ย ดูเครื่องก่อนแล้วกัน เครื่อง 4 จังหวะ ในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง เห็นไหมเอ่ย แป๊บนึงนะครับ ครับ สภาพกล่องก็ยับนิดนึงนะครับ เอ็นลุ้นไปด้วยกันครับ อุปกรณ์จะครบไหมเอ่ย นี่แถมจานเอ็นครับ ตัดหญ้า แถมชุดบังหญ้าครับ เศษหญ้ากระเด็นก็โอเคครับ หนาอยู่นะ พลาสติกโอเคใช้ได้ครับ สายสะพายบ่า แบบสายเดียวครับ แฮนด์เดียว มีอะไรให้อีก มีแฮนด์ให้ มือจับ อันนี้ก็ปลอกข้อมือแล้วก็น็อตครับ มีประแจปากตายเบอร์ 8 เบอร์ 10 ครับ บล็อกหัวเทียน ประแจ L สองตัว ประกับแล้วก็น็อตใส่กกหางครับ แล้วก็ล็อกใบครับ น็อต มีอะไรให้อีก ขอเอาออกมาก่อน ปึ๊บ มีใบตัดนะครับ ใบปีกแมงปอเนาะเขาเรียก หมดแล้วนะ บูบี แล้วก็คู่มือการใช้งาน เป็นคู่มือภาษาอังกฤษ ใบ มือเร่ง เป็นแบบทรง GX35 ครับ อลูมิเนียมก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ เกรดกลางๆใช้ได้ครับ นี่ก็แน่นแน่นดีครับ ไม่ก๊องแก๊ง พลาสติกก็โอเค หนาดีครับ ไม่อ่อน ไม่เปราะ แข็งครับ บีบไม่ลง มาดูตัวเครื่องด้วยกันครับ กับทรง หน้าตา ชุดดึงสตาร์ท ถังน้ำมัน โดยรอบ ตัวนี้จะมี serial number ด้วยนะครับ งานเกรดดีครับ จะมี serial number ด้วยนะครับ สังเกต ถ้าเกรดไหนเกรดดีหน่อย คลัตช์เป็นสอง คลัตช์สองก้อน ธรรมดาครับ ดูคาร์บูเรเตอร์ เปิดให้ดู คาร์บูเรเตอร์ก็ใช้ทรง UT31 ครับ เป็นทรง UT31 นะครับ <coughs> ส่วนยี่ห้อมันดูไม่ได้ครับ มันอยู่ข้างใน ชุดลานสตาร์ท ลองดึงดูครับ ตอนนี้เขาไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่องมาให้นะมั้ง ดึงได้ครับ ในสเปคเขาบอกว่าเป็นลานดึงเบานะครับ ตัวนี้ ทรงท่อไอเสียก็ประมาณนี้ สีก็เป็นออกไม่แดง ไม่แดงแจ๊ดนะครับ แดงออกช้ำๆ เปรียบเทียบกันครับ ตัวนี้จะแดงแจ๊ดเลย ตัวนี้ออกช้ำๆ คล้ายๆแดงเลือดหมูประมาณนั้นครับ โอเค ในกล่องหัวเครื่องก็มีประมาณนี้ เก็บของกันครับ ใส่กล่องไว้ เราจะมาดูหางกันครับ คราวนี้ว่าในหางเขาส่งของมาให้มันปกติไหม มีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับ เอาไปก่อน จืด ต่อไปแล้ว ก็มาลุ้นหางด้วยกันครับ มันยาวๆไปเลย เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยติดเครื่องฟังเสียงดูนะครับ ตัวนี้ขอเป็นคลิปเกี่ยวกับเปิดกล่องช้าง AP นะครับ เครื่องตัดหญ้า ตรงนี้ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ เด็กร้อง นี่ก็จะเป็นด้านชุกกกหางออกมาก่อนครับ ชีด โอเค เนื้องานก็โอเคอยู่ครับ หัวเกียร์ก็ปกติครับ เดี๋ยวเปิดมาดูอีกทีครับ ช้าง AP ช้าง AP กกหางก็ทรงเดียวกับ GX35 นะครับ ก็ทรงนี้ครับ ประกับแฮนด์ ตัวนี้มีฟองน้ำนุ่มๆครับ จะได้ไม่ร้อน แล้วก็นุ่มเวลาเราสะพายสายสะพายครับ หัวเกียร์เป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับ น็อตเบอร์ 19 หัวเกียร์เจแปนนะครับ น้ำหนักก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับ ทดสอบกกหางว่ามัน เดี๋ยวจะลองหมุนกกหางนะครับ ตัวนี้มันโอเคไหม ถ้ามันแกว่งอย่างนี้ เวลาเราใส่ใบ มันจะสั่นนะครับ เหมือนกับก้านมันสั่นประมาณนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าก็โอเคครับ ตรงดี น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องสั่นครับ ปลายนิ้วโป้ง ตรงครับ โอเค ถือว่างานใช้ได้ครับ หมุนแบบนี้ถ้วยไม่แกว่งครับ ถ้วยอยู่ในระดับตรงเลยทีเดียว ถ้าตัวนี้มันแกว่ง ก้านก็แกว่งไปด้วยครับ ทำให้ใบสั่นกระพือ ใบกระพือครับ เวลาเราใส่ใบเข้าไป ถ้ากกหางมันไม่ตรง ถ้วยกกหางนะครับ โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ สำหรับรีวิวแกะกล่องเครื่องตัดหญ้าช้าง AP สั่งจากช้อปปี้ครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปแกะกล่องเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะ ทรง GX35 ยี่ห้อช้าง AP นะครับ ขอบคุณครับ